สวัสดีครับพี่ๆ FC ทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งกับผม watraachsiih ครับกับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เข้าสู่ EP ที่ 225 แล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ฝากกด Subscribe ให้หน่อยแล้วกันครับชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามาแล้วครับ หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 090-2850841 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ก็ยังไงก็ แอดไลน์เข้ามาแล้วกันครับ ลิงก์ไลน์เดี๋ยวจะทิ้งไว้ ที่ ใต้คลิปวิดีโอนะครับที่คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอครับเข้าไปแอด ทักทายสอบถามราคามาได้ครับ เหมือนเดิมครับวันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิมเช่นเคยครับราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับ สำหรับสโลแกนเลยตามสโลแกนเล่นทุกสายขายทุกองค์ครับกับผม watraachsiih ครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับวันนี้มีอะไรมาแบ่งปันครับ วันนี้เริ่มกันที่พระสมเด็จครับสายผงนะครับนี่ ครับ เป็น สมเด็จ พิมพ์เส้นด้ายนะครับนี่ ครับ สวยงามมากครับเส้นคมๆเลยครับนี่เกตขึ้นไป ข้างบนนี้เกิดจาก เส้นบังคับพิมพ์นะครับนี่ เป็นขึ้นมาเนี่ยครับ เนื้อมีบิ่นตรงเนี้ยเห็นเนื้อชัดเจนครับนี่ครับ วงแขน อันนี้ล่อน เทาะในกุนะครับนี่ เส้นด้ายคมนะครับพี่ๆนี่ดูครับ ความคมครับนี่ วงแขนนะครับคม นี่ครับ สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับนี่ ครับ ก็องค์นี้ดูแล้วน่าจะโซน น่าจะตีเป็นกุเก่าได้ครับเพราะว่าอาจจะอยู่ในกุแป๊บนึงแล้วก็ จะขึ้นมานะ ถ้าเป็นกุใหม่เนี่ยเนื้อจะแข็งเนาะเพราะว่าพระแช่อยู่ในกุนานนะเนื้อจะแกร่งมากเลยแกร่งกว่านี้นะครับแต่องค์เนี้ยดูน่าจะ เล่นเป็นกุเก่าได้นะครับก็เนื้อก็ประมาณนี้ กุเก่านี้ไม่ใช่ว่าไม่อยู่กุนะพี่นะพระลงกุเหมือนกันแต่ว่า ก็จะมีการ ลักลอบ ตกขึ้นมาจากกุก่อนนะหรือว่าไม่ได้ลงกุเลยอาจจะ แจกจ่ายเลยนะ นี่ครับนี่ครับผง นี่ครับดูง่ายๆนะครับเนื้อตรงเนี้ยเนี่ยเนื้อผงนะ นี่ครับเนื้อผงนะพี่นะนี่ เนี่ยขอเป็นปิ้นมานะพี่นะนี่ ดูครับพิมพ์เส้นด้ายนะวงแขนคมๆเลยนะพี่นะ นี่ครับ นี่ฮะนี่แหละ เล็กๆคมๆนี่แหละครับที่มาของคำว่าพิมพ์เส้นด้ายนะครับนี่ บนข้างครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูนะครับนี่ คราบ น่าจะเรียกว่า คราบดินขี้เป็ดนะประมาณนั้นคราบกุคราบดินขี้เป็ดอะไรประมาณนี้นะครับมีเลอะๆตามธรรมชาติประมาณนี้นิดนึงนะ นี่ครับ สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะเกตพาด ซุ้มขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับตรงขอบก็จะมีรอยตรงตั้งเป็นสเกลของแม่พิมพ์นะครับรอยแกะพิมพ์นะ กรอบบังคับพิมพ์นะประมาณนี้ นี่ครับ นี่ฮะเนื้อหานะ นี่ครับ เนื้อที่เดียวเลยครับตัวเทาะตรงนี้ที่เดียวเลย ตรงนั้นก็ไม่มีกระเทาะเลยนะนี่ผิวเล็กๆเองครับเทาะเห็นเนื้อ ดูง่ายๆเลยนะ ครับประมาณนี้แล้วกันครับนี่ สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะ เอาผ่านไปครับ องค์ต่อไปครับเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะพิมพ์หลังเตารีดนะ เนื้อเหลืองครับนี่ นี่ครับ เนื้อเหลือง นี่ครับเสียน นี่ครับ หลวงปู่ทวดเตารีด พิมพ์หลังเตารีดนะ เนื้อเหลืองนะ นี่ครับ ดูครับบัว ใต้ฐานนะครับ นี่ครับใต้ฐาน ด้านข้างนะครับนี่ ด้านข้างประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ด้านข้าง อันนี้น่าจะโดนรอย อะไรสักอย่างนะฮะ ลึกเข้าไปนะ น่าจะโดนตอนงับโดนอะไรนะ หรือว่าตกใส่อะไรก็ไม่รู้นะพี่นะ เนื้อเปิดเลยนะตรงเนี้ย นี่ครับดูนะ นี่ครับ น่าจะตกใส่อะไรสักอย่างนะครับนี่ ลึกเข้าไปในเนื้อเลย นี่ครับ ส่วนด้านหลังนะครับนี่ <coughs> ประมาณนี้เลยครับด้านหลัง นะครับ โอเคผ่านไปครับ องค์ต่อไปครับพิมพ์ปิดตาพิมพ์ยันยุ่งนะเนื้อเหลืองนะพี่นะ นี่ครับ ดูไปก็คล้ายๆหลวง อะไรวัดมูล ปิดตาแร่บางไผ่นะแต่ว่าองค์นี้เป็นเนื้อเหลืองนะเป็นการล้อพิมพ์นะผมดูแล้ว น่าจะเป็นเกจิล้อพิมพ์นะ หรือไม่อาจจะ ศิลปะเชิงช่างประมาณเดียวกันนะ นี่ครับ นี่ครับปิดตายันยุ่งปิดตาอะไรเขาเรียก เนี่ยหัวตัดนะช่อน่าจะหล่อตรงนี้นะครับ เติมแรกเลยผมเห็นเนี่ยผมจะตีเข้าปิดตาหลวงพ่ออะไรวัดบางเดื่อนะพี่นะนี่ครับเพราะว่าท่านกับพิมพ์ทรงนี่แหละแต่ว่าผมไม่มีพิมพ์ทรง มาเปรียบเทียบนะ หลวงพ่ออะไรวัดบางเดื่อนะครับเนื้อหาเก่ามากเลยเนี่ยท่านจะจำได้ว่าท่าน จะมีพิมพ์คล้ายๆ ปิดตาแร่บางไผ่อะไรนี่แหละนะ หลวงพ่ออะไรเนาะจำไม่ได้วัดบางเดื่อนะครับนี่ เนื้อทองเหลืองนะ พระหล่อปิดตานะนี่ เนื้อจัดจ้านมากเลยครับ ดูครับ นี่ครับ นี่ ดูครับ นะฮะ นี่ โอเคผ่านไปครับ นี่ครับ มาถึงองค์ต่อไปครับเป็น พระเจ้าตากนะครับเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะครับนี่24กว่านะครับ นี่ครับ เจ้าคุณศรีสน พระเจ้าตากเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะครับนี่ ฮะดูครับ นี่ครับด้านข้างนะ นี่ฮะด้านข้างมีแทงตะไบข้างนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับนี่ ฮะ ด้านหลังนั่งลักษณะคล้ายนั่งบัลลังก์หรืออะไรเนี่ย นะครับ นี่ฮะพระเจ้าตากนะครับ นี่ฮะหล่อพระเจ้าตากเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะครับ ตอนแรกผมตอนที่ยังไม่เก่งนะตอนเล่นพระใหม่ๆหรือยังไม่เล่นนั่นแหละผมมองดูเหมือนอะไรพระเจ้ารามคำแหงอะไร <laughs> เนาะผมก็ไม่รู้ว่าอุปสรรคองค์ใดนะ เป็น อะไรอะบรรพบุรุษของ กษัตริย์ไทยนะ ราชวงศ์ไทยนะ ผมก็ไม่รู้นะดูตอนแรกนึกว่า ตอนนั้นไม่รู้หรอกดูแล้วเอ้ยเหมือนพ่อขุนรามหรือเปล่าอะไร <laughs> แต่ที่ไหนได้นะเป็นพระเจ้าตากนะครับตอนนั้นยังไม่เก่งนะครับ เรื่องพระอะไรเนาะดูใหม่ เห็นต้นแท่นๆอย่างนี้นะเหมือนไอ้อะไรหลักศิลาจารึกอะไรภาษาหลวงพ่อขุนรามคำแหงนะดูหนังที่ไหนได้เป็นนั่งบัลลังก์นะคล้ายๆแบบนั่งบัลลังก์นะ พระเจ้าตากนะครับใต้ฐานมีอุดกิ่งนะพี่นะ นี่ครับ รูอุดกิ่งนะ นี่ครับ โอเคประมาณนี้แล้วกัน นะครับตอนไป องค์ต่อไปครับเป็นกริ่งเก่าเนาะพี่เนื้อจะจัดนะ นี่ครับเนื้อทองเหลือง แขนเจาะทะลุนะครับนี่ แขนเจาะทะลุ นี่ครับแขนเจาะทะลุนะ รู้สึกว่าจะเจาะที่หลังหรือเปล่าแต่ว่าแขนบางๆนะอาจจะเจาะทะลุที่หลังนะ แต่ว่าบางๆอยู่นี่ครับเนื้อเก่า เนื้อจะจัดเนื้อเก่าเลยนะครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับ ดูครับเนื้อหาบึกปักเลยครับเก่า ดูด้านหลังนะครับนี่ อุดไอไม่แน่ใจว่าเป็นอุดเงินหรือเปล่านะครับ นี่ครับ <coughs> ไม่แน่ใจว่าเป็นเงินหรือเปล่านะครับ นี่ เก่าครับ เก่าจัดครับ นี่ นี่ครับ ดูใต้ฐานนะครับ นี่ เนื้อทองเหลืองนะครับ โลหะทองผสมเก่าครับ เนื้อเนี่ย เนี่ยดูนะครับพี่นะครับ นี่ อวนลำนะครับ กริ่งเก่านะครับ บอกว่ากริ่งเก่าแล้วกัน ไม่ทราบสำนักเหมือนกันนะ ดูเก่านะครับ โอเค ผ่านไปนะครับ มาถึงองค์ต่อไปครับ เป็นปิดตาหลวงพ่อคลีบนะครับ วัดสมถะนะครับ ปิดตาห้าเสือ หนึ่งในห้าเสือแห่งพระปิดตาเกจิเมืองชลครับ นี่ เรียกว่าน่าจะทั่วประเทศอะปิดตานะ น่าจะรวมเป็นสุดยอดหรือเปล่านะ ประมาณอะท่านก็เป็นปิดตาที่ว่าเกจิยุคต้นๆละยุคอยู่ชั้นนั้นแนวหน้าละนะที่ว่ามีชื่อเสียงเนี่ย ปิดทองเปลวเดิมๆนะพี่นะเนี่ยลักษณะทองจะย่นๆนะครับ ทองเก่านี่ครับ จุ่มลัก ลักบ้านๆลักเดิมๆนะเนี่ย ประมาณเนี่ยเลย เนื้อผงนะพี่นะนี่ นี่ครับ เนื้อหาอยู่ข้างหลังเนี่ย ปิดตาหลวงพ่อคลีบนะ ผมตีเข้าหลวงพ่อคลีบนะพี่นะนี่ครับ จุ่มลักปิดทองเก่าเลยนะพี่นะ ได้มาแบบบ้านๆนะ ตลับสแตนเลสบ้านๆเลยนะเนี่ยครับ ผิวไม่ได้เปิดเลยนะกระจกหมองๆอยู่เดิมๆเลยนะเลี่ยมมากรอบสแตนเลสเก่าไว้นะครับ นี่ดูครับผิวยังไม่โดนเหงื่อโดนอะไรนะพี่นะผมเพิ่งแกะออกมาเนี่ย นี่ฮะดูทองเปลวเดิมๆเลยนี่ครับ ปิดตาหลวงพ่อคลีบวัดสมถะนะครับ จังหวัดชลบุรีเนาะนะจังหวัดชลบุรีครับ น่าจะท่านน่าจะอยู่ในปิดตาห้าเสือเมืองชลนะ นี่ครับ นี่ครับปิดทองเก่านี่ครับ ทองเก่าทองเดิม ทองลักษณะเป็นทองเปลวจริงๆเนี่ยเวลาปิดพระปิดทอง ทองที่มาปิดพระเนี่ย เวลาปิด เนื้อมันจะย่นๆอย่างนี้นะครับ ทองดูง่ายๆนะประมาณนี้ นี่ครับ ทองดูง่ายๆนะที่ว่าทองที่แท้ที่ว่าทองปิดนะ เนี่ย ผมดูแล้วทองถ้าเป็นทองอะไรลักษณะทองตึงๆเรียบๆแน่นๆอ่ะน่าจะเรียกว่าทองวิทยาศาสตร์นะแต่เนี่ยทองคำเปลวจริงๆนะครับ ปิดเดิมๆเลยนะนี่ครับ ผิวไม่ได้โดนเหงื่ออะไรเลยนะครับ นี่ ปิดตาหลวงพ่อคลีบวัดสมถะนะ หนึ่งใน ปิดตาห้าเสือเมืองชลนะครับ นี่สวยๆเลยนะพี่นะ จุ่มลักปิดทองนะ นี่ครับทักทายสอบถามราคามาได้นะพี่นะมีราคาเดียวเลยสำหรับ ช่องของผมนะ ราคาแบ่งปันทุกองค์นะครับโอเคผ่านไปครับ มาถึงองค์ต่อไปครับเป็นลูกสะกดไม่แน่ใจเขาเรียกลูกสะกดหรือลูกอมนะครับ นี่เป็นการหล่อลูกสะกดลูกอมนี่ครับเวลาเขาหล่อก็มีช่อเหมือนกันนะพี่นะปั้นนี่มีช่อมีอะไรพอหล่อเสร็จเขาก็จะไปกลึงลบ ช่อลบอะไรนะ สูตรเดียวๆกันก็ประมาณนี้แหละเป็นเชิงช่างลักษณะเดียวกันแหละเหมือนกับลูกอมวัดอนงอะไรเงี้ยนะครับก็ดูดีๆก็จะมีช่อนะ มีประกบอะไรนี่แหละแต่ว่าเขาจะไปแต่งอะไรมันกลมนะ เหมือนลูกอมทั่วไปนะเกจิเก่าๆนะเขาสร้างเนี่ย นี่จะมีช่อตรงนี้ตรงเนี้ย แต่องค์เนี้ย ลูกนี้นะผมดูแล้วมันเป็นผมดูเป็นตีเป็นแร่บางไผ่นะพี่นะลูกสะกดลูกอมแร่บางไผ่นะ นี่ครับเดิมๆเลย ส่องดูดีๆเนี่ยเนื้อหา เนื้อนี่มันจะเป็นแก่เงินแบบเหมือนมี เป็นเหล็กชนิดหนึ่งครับเป็นมัน ผสมอะไรสักอย่างนี่แหละมันทำให้เกิดสนิมเกิดอะไรเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของแร่บางไผ่เลยนะครับนี่ เป็นเหล็กก็เป็นเหล็กนี่แหละเหล็กก็เกิดสนิมนะพี่นะ ก็เป็นผสมแร่อะไรสักอย่างแล้ว ลักษณะแร่บางไผ่เนี่ยปิดตาเนี่ยจะขึ้นเส้นๆขึ้นใหญ่ๆนะ เนี่ยองค์เนี่ย ก็ดูดีนะ ถ้ามีมวลสารที่ว่า ดูดีๆเนี่ยก็เหมือนมีใยเหมือนกันนะพี่นะแต่ว่าผมไม่ได้ล้างไม่ได้ ลูบคราบสนิมออกเลยเนี่ยดูดีๆ ก็เหมือนจะมีใยนะแต่ผมเพราะว่าผมตีเข้าน่าจะเป็นแร่บางไผ่นะ นี่ครับ จะขึ้นใหญ่ไม่ขึ้นใหญ่มันก็อยู่ที่ มวลสารส่วนผสมลงไปนะผมว่า เพราะว่าส่วนผสมหลักนี่จะเป็นเหล็กนี่แหละนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าสูตรการสร้างมีอะไรผสมเข้าไปนะนี่ ขาวๆใสๆเนี่ยถ้านั่นดูจริงๆอันหน้าก็เหมือนจะเป็นใยเหมือนกันนะถ้าส่งจริงผสมมวลสารที่ว่า ดีๆนะ ก็เป็นแล้วแต่เม็ดนะต้องดูธรรมชาติเอานะบางทีก็ไม่ขึ้นใยเยอะนะแร่บางไผ่บางทีก็จะดูลักษณะสนิมความเก่าอะไรธรรมชาติรวมโดยรวมนะเนี่ยครับ องค์เนี้ย ลูกสะกดเนี่ยผมก็ตีเข้าแร่บางไผ่นะครับ นี่ครับ นี่ครับมีรอยประกบ การหล่อชัดเจนนะนี่ฮะรอยช่อ อันนี้น่าจะรอยหัวนะ นี่ฮะถ้าเขาจะกลึงแต่งก็จะกลมนะ นี่ครับประมาณนี้แล้วกันนะครับเก่าจริงครับ นะครับโอเคผ่านไป องค์ต่อไปครับ เป็นปลกจิ๋วหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับปี17นะครับดูครับ นี่ ดูเส้นข้างครับมีคมๆเส้นขนแมวคมๆนะข้างๆเลย นี่ดูครับพี่นะซอกข้างๆแขนนะมีความคมนะครับ กระไหลทองนะผมดูแล้วน่าจะเป็นกระไหลทอง นะครับ สวยคมเลยนะ นี่ครับดูครับ ข้างแขนนี่มีเส้นขนแมวนะ นี่พี่ๆเห็นไหม ข้างแขนพื้นผิวนะ เนี่ยสวยคม นะครับ นี่ครับ รอยเป็นปลิ้นนะพี่นะ ขอเป็นปลิ้นเลยนะ นี่ฮะขอเป็นปลิ้นนะ นี่ฮะขอเป็นปลิ้น นี่ขอบเป็นปิ้นนะ มาดูรอยตัดครับ นี่รอยตัด นี่ฮะรอยตัดนะ นี่ข้างตัดประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ฮะข้างตัดนะ นี่ประมาณนี้เลย นี่ครับ ข้างตัดนะครับ นี่ครับนะ ขอบเป็นปิ้นนะ นี่ครับขอบเป็นปิ้น ผ่าเล็กค่อนข้างเล็กนะครับ ดูลำบาก นะครับนี่ครับ ขอเป็นปิ้นเลยนะครับพี่นะ นี่ขอเป็นปิ้นเลย ขอเป็นปิ้นเลยนะ นี่ฮะ ดูซอกแขนนะคมๆ หยิบยางกัน นี่ครับ ดูครับ นี่ฮะ ซอกแขนคมๆเลยนะ มีเส้นขนแมววิ่งข้างๆด้วยนะ เหมือนเส้นอะไรอ่ะ นี่ดูครับ คมมากเลยครับโอเคประมาณนี้ครับ ปลกจิ๋วหลวงพ่อทิมครับ องค์ต่อไปครับเป็นงบน้ำอ้อยหลวงพ่อโบ้ยนะครับ นี่ เก่าองค์นี้ก็ สวยครับ สวยเดิม เคลอะเลอะหน่อยนะย่นย่นเนาะ ผิวย่นย่นนะ นี่ครับ มีรอยแต่งตะไบนะ เป็นประกบนะ แม่พิมพ์ประกบ หน้าหลังก็ จะมีคลีบเขาก็ตัด แทงตะไบข้างนะนี่ แทงช่อตัดช่อนะครับ นี่ แทงตะไบเดิม นะครับ นี่เนื้อจะจัดนะ นี่เนื้อย่นย่น ผิวเปลือกนะนี่ครับ มีครีมจับนะครับ นี่ชัดเจนตรงเนี้ย เพราะว่าลักษณะการทำก็จะใช้ครีมจับแล้วก็แทงตะไบ นี่ครับ นี่ครับนะครับเนื้อ ทองเหลือง ทองผสมครับนี่ งบน้ำอ้อยหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับ นี่ นี่ครับ สวยงามครับ นี่ครับ ดูครับนี่ ดูครับ นี่ครับ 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 อยู่ชิดกันครับเศียรจะมีคู่หนึ่งนะครับ ประมาณ3องค์2องค์3องค์นี่แหละอยู่เนี้ยอยู่ชิดกันนะครับ เศียรจะอยู่ชิดกันนะ นี่ครับ2องค์3องค์นี่แหละนี่ ไปกันฮะตรงนั้นเศียรจะ นั่นนะครับ นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับงบน้ำอ้อยหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวครับโอเคผ่านไป มาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ EP นี้ครับ เหรียญ หลวงพ่อกวยนะครับ วัดโฆสิตาราม หลังยันครับ ปี21นะ เนื้อทองแดงลมดำเดิมครับห่วงเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ องค์เนี้ยดูครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับ นี่ครับ คมๆเลยครับดูครับสังกติครับคมๆเลยนะ ดูครับสังกติคมๆเลยนะพี่นะลมเดิมๆเลยนะ ตรงเนี้ยลมเดิมๆนะครับ แต่ไม่รู้อ่ะผมได้มาอย่างเงี้ยนะพี่นะไม่รู้เดิมไม่เดิมนะ นี่ครับเส้นสังกติคมๆเลยนะพี่นี่ประมาณนี้เลย คมๆจมูกจะบี้นิดนึงนะโดนนะ แต่ว่าห่วงเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูครับ เส้นนักแข้งคมๆเลยครับสังกติอะไรเนี่ย นี่ฮะ นี่ฮะ สวยๆคมๆเลยนะพี่นะ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับ ดูด้านหลังครับนี่หูปิ้นปิ้น ปิ้นธรรมชาติเลยครับนี่ห่วงเดิมๆนะพี่นะ ห่วงเดิมๆนะขอบเป็นปิ้นเนี่ยนะ ดูนะพี่นะ เนี่ยขอบเห็นไหมขอบเป็นปิ้นนะพี่นะเห็นไหมพี่ปิ้นปิ้นธรรมชาตินะ ดูฮะขอบเป็นปิ้นเลย นี่ฮะขอบเป็นปิ้นเลยใช่ไหม นี่ครับขอบตัดเป็นปิ้นเลยนะพี่นะนี่ นี่ครับปิ้นเดิมนะ ดูครับด้านหลังนะนี่ห่วงก็ รูก็เป็นปิ้นนะปิ้นธรรมชาตินะ ปิ้นพอสวยพองามนะนี่ปิ้นรอบองค์ รอบเหรียญเลยรอบรูเลยนะ นี่ครับ นี่ครับดูครับยัน นี่ครับ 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 ปี21ครับหลวงพ่อกล้วย นะครับโอเค ประมาณนี้ครับนี่ ขอบเหรียญประมาณนี้นะพี่นะ ลมยังอยู่เลยนะบางทีก็มีลอกล่อนออกไปขนาดนี้นะ นี่ครับลมเดิม ที่ร่อนนี่เกิดจากน้ำยาเลี่ยมพระนะ แกะออกจากเลี่ยมนะ ก็หลุดติดน้ำยาติดกรอบเลี่ยมไป เพราะว่าตอนแกะเนี่ยเผาไฟนะ เผาไฟออกมา อาจจะหลุดติดเลี่ยมพลาสติกติดพลาสติกออกไปนะ ครับ นี่ฮะ โอเคเลยพี่นะ นี่ครับประมาณนี้เลยเหรียญหลวงพ่อกวย นะครับ สวยลมเดิมห่วงเดิมนะ นี่ฮะห่วงเดิมนะพี่นะ นี่ฮะห่วงเดิมเลย นี่ครับ ประมาณนี้แล้วกันวันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันพี่แต่เพียงเท่านี้นะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบและบรรดา FC ทุกท่านที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้และบรรดา FC ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย ที่กรุณา เข้ามารับชมและอุดหนุนกันเลยมานะ สำหรับคลิปนี้ก็มีมาแบ่งปันแต่เพียงเท่านี้ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีครับ